ว่าอุกาสะเหรอ หรือให้คำมาอยู่
เอาก็คำมา
คำมาก่อนเลย คำมา
จะโลกาธิปติสหัมปติ จากอัญชลีอันทิวรังอายาจตา สันติทาสัตตปรทัคคชาติกา เทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปัจจัง
ฟังธรรม
ประจำวันวิโมกมั่นนิรันดร วันนี้15 ค่ำวันฟังธรรมสโมสร มาถึงพึงสังวรรอรับพรในสภา นิมนต์พระคุณเจ้าโปรดชี้กล่าวเทศนา โปรดหมู่มวลประชาให้บ่ายหน้านิพพานเถิด
เอาขึ้นกรรมฐานพร้อมกัน อุกาสะอุกาสะณโอกาสบัดนี้ ข้าพเจ้า ขอสมาทาน ซึ่งพระกรรมฐาน ขอคณิกาสมาธิ อุปจารสมาธิ อัปปนาสมาธิ และวิปัสสนาญาณ จงบังเกิดขึ้น ในขันธสันดาน ของข้าพเจ้า ข้าพเจ้า จะตั้งสติไว้ ที่ลมหายใจเข้าออก หายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้ สามหนและเจ็ดหน ร้อยหนและพันหน ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเถิด นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ มโนปุพฺพงฺคมา ธมฺมามโนเสฏฐามโนมยา มนสาเจปตุเทนะ หาสติวาโกรติวา ตะโตนังทุกขมันเวเต จะตังวะ วะหะโตปะทันติ เอามือลงแล้วก็นั่งสบายสบาย นั่งกรรมฐานไปด้วยฟังธรรมไปด้วย เราสะดวกแบบไหนเราก็นั่งแบบนั้น ซึ่งเป็นการ เจอกัน ครั้งที่สาม ในช่วงเข้าพรรษา ได้เดือนหนึ่งพอดี ตั้งแต่วันที่2 สิงหา ได้มีการทำบุญ วันพระ วันที่1มีการฟังธรรม เกี่ยวกับวัน อาสาฬหบูชา แล้วก็ วันที่2ก็เป็นวันเข้าพรรษาพอดี ซึ่งมาถึงวันนี้ก็ พวกเราได้มา ปฏิบัติธรรมก็เดือนหนึ่งพอดี เหมือนที่อาตมาภาพได้ยกพระคาถา มาข้างต้นว่า มโนปุพพังคมาธัมมามโนเสฏฐามโนมยา มนสาเจวตุเทนะ ภาสติวากโรติวา ตะโตนัง ทุกขมันเวติ จะกังวะ วหโตปะทัง ซึ่งก็แปลเป็นภาษาไทยว่า ธรรมทั้งหลาย มีใจเป็นหัวหน้า มีใจเป็นใหญ่ สำเร็จแล้วโดยใจ ถ้าบุคคลมีใจร้าย พูดอยู่ก็ดี ทำอยู่ก็ดี ทุกย่อมไปตามบุคคลนั้น เพราะเหตุนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเปรียบเสมือน ลองหมุนไปตาม รอยเท้าของโค ผู้นำเอกไปอยู่อย่างนั้น มีใจเป็นหัวหน้า มีใจเป็นใหญ่ ไม่ว่าการกระทำสิ่งใด ไม่ว่าการคิด ทุกอย่างล้วนสำเร็จมาจากใจของเรา เรา ใจเป็นผู้สั่งการ เขาเรียกว่าใจสั่งมา ให้เราคิดนึกจะทำอะไร ใจสั่งให้เราคิด คิดว่า พรุ่งนี้เช้าวันพระ เราต้องมาทำหน้าที่มา สมาทานศีล ให้ทาน ฟังธรรมแล้วก็ปฏิบัติธรรมเป็นต้น ใจสั่งมาว่า ตลอดพรรษาหรือว่าตลอดไตรมาส3 เดือนนี้ เรามีหน้าที่ต้องมาปฏิบัติธรรม มาถือศีล ทุกๆวันพระตลอด3 เดือน หรือว่า ตั้งสัจจะอธิษฐานก็ได้ ว่าในพรรษานี้เราต้องมาปฏิบัติธรรมตลอด บางวันเราก็ ติดธุระบ้าง อาจจะไม่ค่อยสบายบ้าง แต่เรามีความตั้งใจ เมื่อใจเราเป็นใหญ่ ธุระทั้งหลายก็วางไว้ อาการไม่สบายเล็กๆน้อยๆ เราก็อดทนไว้ เพื่อที่จะมาทำหน้าที่ของเรา ที่เราตั้งสัจจะอธิษฐานไว้ว่า เมื่อถึงวันเข้าพรรษา เราก็ต้องมาปฏิบัติธรรม เพื่อ เป็นการสั่งสมบุญกุศลให้กับตัวเอง ทั้งในชาตินี้ ทั้งใน ไปปรโลกด้วย ซึ่งคำอธิบายอยู่ในพระคาถาว่า ทุกข์ ยอมไปตามบุคคลนั้น ความสุขหรือว่าความทุกข์ ก็เปรียบเสมือน ล้อรถหรือว่าล้อเกวียนสมัยก่อนเขาเรียกว่าเกวียน ที่บุคคลกระทำอยู่หรือว่าญาติโยมทั้งหลาย ตั้งใจปฏิบัติ เจริญกรรมฐาน กระทำกรรมที่เป็นอกุศล กระทำกรรมที่เป็นกุศล ทั้งสองอย่างนี้ก็เปรียบเสมือน โค ที่นำเอกพาไป เอกในที่นี้หมายถึง บุญกุศลที่ญาติโยมทั้งหลายกำลังพากันกระทำอยู่ ด้วยการ นั่งกรรมฐาน เจริญจิตตภาวนาเป็นต้น พิจารณา มหาสติปัฏฐานสี่ มีกายมีเวทนา มีจิตแล้วก็มีธรรม นั่งพิจารณาอยู่ นั่งพิจารณา เวทนาที่เกิดขึ้น ในปัจจุบันหรือว่าในขณะที่นั่งอยู่ เวทนาใหญ่ๆก็มี5กองด้วยกัน ที่ อยู่ในบทของ พระอภิธรรมที่ เวลามีงานศพ พระภิกษุสงฆ์ก็ สวดเป็นประจำ ปัญจขันธา มีรูป มีกาย มีเวทนา มีสัญญาแล้วก็มีสังขาร แต่ในที่นี้เราก็มาพากันมานั่งมาดูเวทนาที่เกิดขึ้น มาดู ความเจ็บปวดทั้งหลายที่เกิดขึ้น บางคนก็เกิดขึ้นที่เท้าบางคนก็เกิดขึ้นที่มือ บางคนก็เกิดขึ้น ที่ลำตัว หรือว่าบางคนก็เกิดขึ้น ที่ท้อง เป็นต้น หรือว่าเวทนาเกิดขึ้นด้วยอาการ ตะคริวกินหรือว่า อาการชา ทำให้เจ็บปวด แต่เราก็ต้องมานั่งดูเวทนาเหล่านั้น ด้วยการ เอาจิตของเรา ไปนั่งดูไปพิจารณา เมื่อรู้สึกปวดก็พิจารณาว่า ปวดหนอปวดหนอปวดหนอ พิจารณาอยู่อย่างนั้นจนกว่าอาการปวดนั้นหายไป หรือว่า มานั่ง ต่อสู้กับเวทนา แม้เรากำลัง นั่งกรรมฐานอยู่ บางครั้ง จิตของเราก็ ออกไปข้างนอก อย่างเช่น พอได้ยินเสียง ใจเราก็ไปละ ได้ยินเสียงคนพูด กายกำลังนั่งกรรมฐานอยู่แต่ใจ ออกไปข้างนอกแล้ว โดยมี อายตนะ12มีอายตนะภายใน6อายตนะภายนอก6อายตนะภายนอกมี ตาหูจมูก ลิ้นกายใจ อายตนะภายในก็เปลี่ยนเป็น สัมผัสอีกตัวหนึ่ง แต่เมื่อเรา นั่งกรรมฐานอยู่เมื่อเรา กำหนดอยู่ เมื่อได้ยินเสียงเราก็กำหนด ได้ยินหนอได้ยินหนอ พอเสียงมันหายไปเราก็ เอาใจมากำหนดเหมือนเดิม ด้วยการพิจารณา บางคนก็ พิจารณา ลมหายใจเข้าออก ด้วยการพิจารณาว่า หายใจเข้าพุท หายใจออกโธ พุทโธ พุทโธ บางคนก็ คือว่าบางสำนัก พิจารณาลมในท้องเหมือนที่อาตมาได้เคยเล่าไว้ว่าที่ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยที่ อาตมาไป ศึกษาที่นั้น การพิจารณา วิปัสสนากรรมฐานหรือว่าการพิจารณากรรมฐานก็ พิจารณา ลมในท้อง เรียกว่า พองยุบ หายใจออก ยุบหายใจเข้าพองพองหนอยุบหนอพองหนอยุบหนอ แต่ว่า คำมันจะยาวไปก็ตัดให้มันสั้นลง ด้วยการพิจารณา คำสั้นๆเพียงว่า ยุบ พอง ยุบพอง หายใจเข้าพองหายใจออกยุบ พิจารณาไปเรื่อยๆตามดู ลมหายใจเข้าออก หรือว่าลมในท้องของเรา เมื่อมีใจเป็นใหญ่ เมื่อมีใจเป็นหัวหน้า การกระทำทุกสิ่งทุกอย่างก็เกิดมาจากใจของเรา ไม่ว่าการกระทำนั้น จะเป็น กุศลกรรมหรือว่าอกุศลกรรมก็ตาม การกระทำเหล่านั้น ก็ตามเรา เหมือนล้อรถ ที่หมุนไปตามรอยเท้าของโค ที่นำเอกพาไปฉะนั้น เพราะฉะนั้น เมื่อเราทุกคน มีความตั้งใจ ที่จะมาปฏิบัติธรรม มาเจริญจิตตภาวนา มาดูเวทนาที่เกิดขึ้น ยอมเสียสละการงานทางบ้าน หนีออกจากความวุ่นวายทางบ้าน เพื่อที่จะ มานั่งกรรมฐาน มาเจริญจิตตภาวนา เพื่อหาความ สงบสุขทางใจของเรา ด้วยการมาปฏิบัติธรรมทุกๆวันพระตลอดทั้งวัน ด้วยความตั้งใจ ที่จะทำเช่นนั้น ตลอดทั้งวัน ตลอดไตรมาส ทุกๆวันพระในพรรษา 3 เดือน โดยมีความตั้งใจอันแน่วแน่ ของเราทุกคน ญาติโยมทั้งหลาย ที่มีความตั้งใจ มาสร้างบุญกุศลให้กับตนเองและผู้อื่น หรือว่า สร้างบุญกุศลให้กับ ปิยชนบุคคลผู้เป็นที่รักของเรา ไม่ว่าจะเป็น มารดาบิดา ญาติพี่น้อง หรือว่า พวก สัตว์ทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรเป็นต้น เมื่อเราได้ รักษาศีลอุโบสถ ได้ให้ทาน ได้ฟังธรรมเจริญจิตตภาวนาไปพร้อมกัน บุญกุศลเหล่านั้น จะกลับมา ปกป้องคุ้มครองเรา มาช่วยรักษาเราให้มีความสุขความเจริญในปัจจุบัน หลุดพ้นจากทุกเวทนาทางใจ ด้วยอำนาจบุญกุศลที่พวกเราทุกคนได้กระทำเรื่อยๆกระทำอยู่บ่อยๆ บุญกุศลเหล่านั้นทั้งหมด มาช่วย คุ้มครองเราให้หลุดพ้นจาก พวกอมนุษย์ทั้งหลายที่ จ้องจะทำลายเราเป็นต้น ทั้งหมดนี้ก็เกิดจาก บุญกุศลของพวกเราที่ ตั้งใจ พากันมา กระทำบุญอยู่เนืองๆเป็นประจำ เมื่อเรามีศีล เมื่อเราให้ทาน บุญกุศลเหล่านั้นจะช่วยให้เรามีความสงบสุข มีความสุขกายสบายใจ หลุดพ้นจากโรคภัยต่างๆ บุคคลมีบุญกุศล บุคคลมีศีล บุญกุศลและศีลเหล่านั้น เปรียบเสมือนเป็นสะพาน ที่ช่วยให้เราข้ามไปในภายภาคหน้า หรือว่าไปใน ปรโลก เหมือนที่ เวลาสรุปศีล ช่วงท้ายๆเป็นต้น สีเลนะสุคติงยันเต สีเลนะโภคสัมปทา บุคคลมีศีล ย่อมไปสู่สุคติ บุคคลมีศีล ย่อมมีโภคทรัพย์ เหมือนที่อาตมาภาพได้ยก พระคาถาขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าข้างต้นว่า มโนปุพพังคมาธัมมามโนเสฏฐามโนมยา มนสาเจปตุเทนะ ภาสเตวากโรเตวา ตะโตนังทุกขมันนเวเต จะกังวะ วหโตวัฏทัง ท้ายที่สุดนี้อาตมาภาพ ขออ้างอิง คุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ รักษาอยู่ใน อารามวัดหัวช้างแห่งนี้ มาช่วย ปกป้องคุ้มครอง อำนวยอวยพรชัย ให้ญาติโยมที่เป็นผู้ มีความตั้งใจมาปฏิบัติธรรม จงประสบแต่ความสุขความเจริญ ปราศจากโรคภัย คิดสิ่งอื่นประการใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบโดยธรรมไซ ขอสิ่งนั้นทั้งหมด จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ แก่ญาติโยม ทุกๆท่านเถิด
สาธุ ว่าอะไรนะ ว่าไง
เอา
สาธุขอความเป็นมหามงคลอันสูงสุดจงสำเร็จแด่พระคุณท่านทุกประการเทอญสาธุ
ลืมแล้ว เอา
แค่นี้
สรุปจบแค่นี้
จบแค่นี้
จบง่าย จบคนเดียวเลย
ขอความไปหามงคลให้คนเดียว